สักพักหนึ่ง เหมือนกับที่โยมขยับขา ปวดขา พระอาตมาก็ขยับเดี๋ยวขยับไปทางซ้ายทีขยับไปทางขวาที อันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะ มันก็เอ๊ะสงสัยขยับมาทำไม เดี๋ยวมันรู้สึกเอามันเมื่อย มันทุกข์ อ๋อมันขยับมามันมันขยับมาเพราะมันมีทุกข์มีปวดมีเมื่อย เนี่ย อันนี้อันนี้โยมตามไม่ทันนะตรงนี้นะ แล้วต่อมา พอจะเปลี่ยนจะแก้ เนี่ย จึงมารู้ตรงนี้สติจะมาแล้วนะความรู้สึกที่จะเปลี่ยนจะแก้เนี่ยตอนก่อนหน้านั้นเปลี่ยนแก้ไปแล้วยังไม่รู้อะสติยังไม่มี เห็นไหมรู้แต่ว่าขยับไปแล้ว นี่จะจะจะเล่าให้ฟังให้เฉยนะแล้วเสร็จแล้วต่อมายังไม่ทันได้ขยับเลยเนี่ยโยมมีปวดมีเมื่อยไหมขยับไปมั่งยัง อย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมาเรียนรู้ว่าเนี่ยจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังคือ โอ้มันมีทุกข์มีปวดมีเมื่อยอยู่ที่มันขยับนิดขยับหน่อยเนี่ยอันนี้อันนี้อยู่ในสัมปชัญญะปภะนะอยู่อิริยาบถย่อย ยาบทย่อยเขาบอกมีเหยียดมีคู่เห็นไหมมีเหยียดมีคู่มีก้มมีเงยมีเดี่ยวใต้แลฝานะฮะอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยนะฮะ ทำพูดนิ่งอะไรต่างๆนี่อยู่ในสัมปชัญญะปภะแต่อันนี้จะพูดในเรื่องของว่าอิริยาบถย่อยที่เขาขยับมานะฮะ เราก็ยังรู้ว่าอ๋อเนี่ยเขามีเหตุเขามีทุกข์มีปวดมีเมื่อยเขาถึงขยับมา เห็นไหมอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ไปลองทำลองหาอะไรนะอันนี้อันนี้ไม่ต้องหาแล้วก็โยมเป็นอยู่แล้วแต่ไม่รู้เท่านั้นเอง เคยมีไหมเคยเห็นไหมล่ะเนี่ยมาขยับกี่ครั้งแล้วรู้ยัง ยังไม่รู้นะแต่เมื่อไหร่รู้นั่นแหละ นี่เนี่ยคือ การเริ่มเริ่มต้นของการศึกษา เริ่มต้นจากการที่เราไม่ต้องมีคำพูดอะไรอยู่ในใจ ที่อาตมาว่าของจริงมันนิ่งเป็นใบ้อะมันพูดไม่ได้นะนะ ที่โยมเคยบอกเคยพูดเคยอะไรมันมันคนละเรื่องกันนะ ตอนนี้มันบอกเรานะมันรายงานให้รู้นะว่ามันปวดที่ไหนมันเมื่อยที่ไหนมันทุกข์ที่ไหน เห็นไหมฮะ แต่บัญญัติเนี่ยเราต้องสื่อให้รู้ว่าตรงนี้คือแขนตรงนี้คือขาตรงนี้คือกายตรงนี้คือรูปตรงนี้คือนามเนี่ยนี่เป็นบัญญัติเฉยๆแต่ตัวสภาวะของจริงเนี่ยเป็นรูปเป็นนามจริงแต่ว่าเขาไม่มีชื่อตรงนี้แล้วเขาเป็นใบ้ ที่บอกว่าของจริงอ่ะนิ่งเป็นใบ้ สภาวะน่ะเขาเป็นใบ้รูปนามเนี่ยเขาเป็นใบ้ นะแต่ที่เรามาสื่อกันเนี่ยเพื่อให้รู้ว่ารูปมันมีหลายรูป นามมันมีหลายนามใช่ไหมฮะ ไม่นั้นจะคุยกันไม่รู้เรื่องไอ้รูปนี้แหละไปเดินรูปนี้แหละไปนอนรูปนี้แหละไปนั่งรูปนี้แหละไปกินรูปนี้แหละไปแก้ทุกข์นู่นนี่นั่นไม่รู้อะไม่รู้รูปอะไรก็ไม่รู้อะ มันมีเยอะ เพราะนั้นแต่ละรูปแต่ละนามมันต่างกัน แล้วทีนี้ข้อสำคัญคือ สติสัมปชัญญะความเพียร สามอย่างนี้นะองค์คุณของสติปัฏฐานเนี่ย ความเพียรคืออะไรอยู่ตรงไหนยังไงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสติแล้วนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเพียรก็คือเวลามีสติหลายๆครั้งบ่อยครั้งนั่นแหละความเพียรก็จะมี มีตรงไหนเพียรตรงที่มีสติ มีอย่างตอนนี้เคยมีสติไหมมีกี่ครั้งแล้วตั้งมานั่งเนี่ย แต่ละครั้งแต่ละครั้งนั่นแหละความเพียรเขามีแล้วเรียกว่าเพียรมีสติ เขาทำงานร่วมกันหรือเพียรตั้งสติ ไม่ใช่ไปเพียรทำไปเพียรอย่างอื่นนะไม่เพียรแบบโลภะนะไอ้นั่นก็ขยันทำเหมือนกันเพียรเหมือนกัน ที่อาตมาพูดตั้งแต่ทีแรกอะ วิริยะมันเกิดร่วมกับอกุศลก็ได้โลภะนี่ก็ได้ เกิดร่วมกับสติปัญญาก็ได้กุศลก็ได้ เพราะนั้นต้องมาเรียนรู้อภิธรรมตัวจริงนะ อภิธรรมไม่ได้อยู่ในตำรานะทุกคนมี รูปนามขันธ์ห้ามีอภิธรรมตัวจริงทั้งนั้นแหละ แต่จะเอามาใช้เป็นใช้ถูกหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ้าวทีนี้โยมฟังแล้วสงสัยตรงไหนต่อ ไม่สงสัยก็ไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ไม่รู้กันไหนกล่าวเคยมีอยู่
คือที่โยมสงสัยมีอย่างเดียวค่ะ วันนี้ที่เราให้มาปฏิบัติที่กุฏิส่วนตัวเนี่ยค่ะ จะให้เราเดินยังไงนั่งยังไงในแต่ละวัน ที่จะต่อไปเนี่ยค่ะ เราควรจะปฏิบัติยังไงค่ะ
อ่า ควรควรจะปฏิบัติอย่างไรก็ปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติ จะเข้าใจความหมายตรงนี้แบบที่โยมเคยปฏิบัติน่ะ แบบนั้นไม่เอา แบบปฏิบัติก็คือเดินทำไมยืนทำไมทำไมต้องยืนเดินนั่งนอน
เท่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาเวลาเราจะเปลี่ยนอิริยาบถแต่ละครั้งให้ทำความรู้สึกตัวว่าเราเปลี่ยนเพราะเราเมื่อยเรานั่งอยู่ในท่านี้นานเกินไปเราเปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์แล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีความรู้สึกตัวในอิริยาบถทุกๆอย่างที่เราโดยเป็นธรรมชาติไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องวาง ทำอิริยาบถเหมือนเราธรรมชาติเดินยืนนั่งนอนเป็นธรรมชาติแต่ให้มีสติตามรู้ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ความหมายนั้นนะอันนี้เป็นการทำกรรมฐานนะ เพราะอาตมาเคยสอนแบบนี้อยู่ มันเป็นรูปแบบการทำ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ กี่คนกี่คนมากมายก่ายกองก็จะเอาไปทำกัน ไปทำขึ้นมาเพื่อให้มีสติเพื่อให้เกิดความรู้สึกตัวจริงๆอาตมาคุยกับโยมเมื่อวานนี้เหมือนกัน เพราะได้ยินได้ฟังไอ้คำว่าให้มีสติให้มีความรู้สึกตัวหรือให้ทำความรู้สึกตัวขึ้นมา เช่นตื่นนอนให้มีความรู้สึกตัวนะว่ากำลังดูรูปนอนเนี่ย ไอ้ไอ้คำพูดนี้ไม่ใช่ผิดนะแต่ถ้าหากว่าคนเข้าใจเรื่องความรู้สึกตัวแล้วใช้ได้ แต่ถ้าคนยังไม่เคยได้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งมันจะไปทำขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง อาตมาจึงใช้สื่อง่ายๆว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ ไม่ได้บอกให้ตื่นนอนให้ไปดูรูปนอนนะ อันนั้นต้องอีกคนอีกเข้าใจความหมายแล้วต้องได้ความรู้สึกตัวแล้วจึงได้ มันต้องสื่อคนที่ยังไม่เคยได้ความรู้สึกตัว แล้วก็เข้าใจสื่อความหมายตรงนี้แม้คนได้ความรู้สึกตัวแล้วก็จะรู้อย่างที่โยโยมอาจารย์ พูดเมื่อกี้เนี่ย อาตมาเข้าใจเลยว่าโยมโยมอาจารย์มายุรีเนี่ยเข้าใจสื่อความหมายเรื่องความรู้สึกตัวแล้วอย่างนี้คุยได้แต่ในกรณีคนอื่นยังไม่เคยได้เนี่ยพูดไปแล้วมันเอาไปทำเขาเรียกว่าอิทธิพลของภาษา ทีนี้เราที่อาตมานำเสนอไปโยมยังไม่เข้าใจเดี๋ยวพูดอีกครั้งก็ได้นะตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ เห็นไหมเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องนอนนะตั้งแต่ตื่นนอนนะก่อนนอนนะแล้วต่อมาเวลายืนเดินนั่งนอน ทำไมต้องยืนเดินนั่งนอน เห็นไหม ไม่ได้ไม่ได้ให้บอกให้ไปดูนะ ไปดูรูปยืนเดินนั่งนอนอันนั้นต้องคนที่เข้าใจความหมายตรงนั้นนะ ตรงเนี้ยอาตมาจะไม่ใช้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจสื่อความหมายตรงนั้น จะใช้คำว่าทำไมเราต้องยืนเดินนั่งนอนอย่างชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทำไมเราต้องยืนเดินนั่งนอน
เพื่อแก้ทุกข์ค่ะ
แก้ทุกข์มันเป็นคำพูด แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ไหนตรงนั้นมันต้องไปถึงไอ้สภาวะ ที่มันเป็นอยู่จริงที่เราจะต้องยืนเดินนั่งนอนเนี่ยจะที่ให้เห็นตรงนั้นและมันจะไม่มีคำพูดพวกนี้เลย อย่างตอนนั่งเนี่ยมีปวดมีเมื่อยไหม มีคำพูดไหม
สภาวะ
ก็เนี่ยให้รู้จักสภาวะมั่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้แต่ชื่อ
ปรากฏ
อภิธรรมนะมันไม่ใช่อยู่ในตำรามันอยู่ที่ตัวเรา ใช่ไหมถ้าไปบอกแต่ชื่อมันน่ะบางทีมันไม่ใช่ไม่ตรงกับตัวสภาวะมันนะแต่ตัวสภาวะมันไม่มีชื่อของจริงตัวเนี้ยมันนิ่งเป็นใบนะแต่ทำไมจึงรู้ได้ เดี๋ยวเวลาเราจะสื่อความหมายออกมาเราจะสื่อจากความรู้สึกตรงนั้นออกมา เมื่อกี้คำถามคืออะไร เห็นไหมทำไมเราต้องยืนเดินนั่งนอน ถามเฉยๆเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ถามไม่ใช่บอกให้ไปยืนเดินนั่งนอนไม่ดูรูปยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่ความหมายนั้นนะ
เพราะเวทนาเปลี่ยนไปเวทนาแรงกล้าเราก็เปลี่ยนอิริยาบถไป
อันนั้นก็ใช่แต่ไอตัวสภาวะของมันในเวทนาตรงนั้นน่ะคืออะไร ปวดเมื่อย หรือหิวกระหายหรือหนาวหรือร้อน พูดถึงตัวสภาวะของมันดิทำไมต้องขยับอ่ะ มันปวดมันเมื่อยใช่ไหมนั่นน่ะเราพูดตัวตัวจริงมันสิ ถ้าพูดถึงเรื่องเวทนาเวทนาคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เวทนาก็เป็นธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราดิ อยู่ในตำรา แต่ตัวเนี้ยไอ้ทุกขเวทนามันเสวยอารมณ์อะไรอยู่ให้ไปรู้ตัวสภาวะตรงนั้นเลย มันไม่มีชื่อด้วยนะแต่ที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนอภิธรรมมันมีชื่อแต่สภาวะตัวจริงมันไม่มีชื่อแต่ว่า มันไม่ใช่คนละอย่างกันนะมันเป็นอย่างเดียวกันแล้วแต่ว่าเราเรามาใช้ให้ถูกแล้วกันแล้วเราจะเรียกเรียกให้ถูกแล้วก็ จะคุยเรื่องเดียวกันนะฮะ ถ้าคุยเรื่องอภิธรรมแบบ ในตำรามันไม่เข้าถึงตัวสภาวะมันเอาไปใช้การปฏิบัติไม่ได้ นี่เราจะพูดในเรื่อง อภิธรรมตัวจริงแล้วก็เอาไปใช้ในการปฏิบัติได้ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนและไม่ใช่เฉพาะมีแค่สี่นี่เท่านั้นนะอิริยาบถย่อย การเหยียดการคู้การก้มการเงยเหลียวซ้ายแก้ขวาแก้ทุกข์ต่างๆไปเรียนรู้ทุกขบวนท่า เข้าใจสื่อตัวนี้ไหม โดยที่เราไม่ต้องไปบอกไปอะไรไปกำกับการแสดงอะไรหรอก ตอนนี้เราเป็นผู้ดูเฉยๆเป็นผู้รู้เฉยๆไม่ใช่ผู้กำกับการแสดง ไอ้ที่เรานึกเราบอกนี่คือเราไปกำกับการแสดงอยู่นะ และถ้าหากว่าให้อาตมาพูดนะอาตมาแบบนั้นน่ะมันกินมังคุดทั้งเปลือก ไอ้ที่พูดไอ้ที่บอกไอ้พวกนั้นนะ ต้องต้องต้องใช้คำพูดตรงนี้มันไม่ใช่กินเนื้อในนะ ทีนี้จะนำเสนอให้ไปกินเนื้อในว่าไอ้รสมังคุดมันเป็นยังไง มันอาจจะต้องเข้าไปถึง เนื้อมังคุดนะไม่ใช่แค่เปลือกนะ เออเข้าถึงตัวสภาวะมันเลยนะเพราะอภิธรรมมันอยู่ที่ตัวเรา ใช่ไหมเอาขันธ์ห้าอยู่ที่ไหนอ่ะก็มาหาสิรูปกับนามอะไรแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละแต่เราจะใช้ถูกใช้เป็นหรือเปล่า จริงๆเนี่ยจะนำเสนอเป็นสื่อจริงๆจะสื่อให้เข้าใจง่ายๆนะแต่รู้รู้สึกว่าจะยากอยู่นะเนี่ย เพราะว่าอาจจะไม่เคยได้ยินสื่อแบบนี้ได้ยินแต่สื่อที่เป็นบัญญัติต่างๆอะไรพวกนั้น แต่ตัวเนี้ยจะสื่อให้เป็นปรมัตถ์เลย แล้วตัวจริงตัวเนี้ยมีเหมือนกันหมดทุกคนเนี่ยปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อนทุกข์ต่างๆเนี่ย
แล้วโยมจะขอถามพระอาจารย์ว่าที่โยมเข้าใจถูกไหมคือพระอาจารย์หมายความว่าการที่เราไปตั้งใจเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ย กับการที่เราไปรู้สภาพตามเป็นจริงเนี่ยคือพระอาจารย์คิดว่าควรจะเป็นแบบหลังใช่ไหมคะเข้าใจถูกไหมคะ
คือจริงๆอาตมาเคยถามโยมไปแล้วอ่ะ ตัวไหนมันรู้ก่อนอ่ะ จริงๆอ่ะโยมโยมโยมได้คำตอบแล้ว คือทุกข์ปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อนเขารายงานให้รู้แล้วใช่ไหมเขาบอกเราแล้วง่ายๆนะ และอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถใหญ่นะแล้วก็อิริยาบถย่อยเนี่ยโยมกำลังยกมืออย่างเงี้ย มันมีทุกข์อะไรแต่โยมจะไม่รู้หรอกว่ามันมีทุกข์มันคัน แล้วก็มือไปเกาเนี่ยจะไม่รู้แต่ถ้าอยู่ในหมวดธรรมชัญญะปัปปะเนี่ยเขาบอกการเหยียดการคู้การก้มการเงยเนี่ย ถ้าถ้ามีตัวนั้นนะมีสัมปชัญญะตัวนั้นคือเขาจะรู้ได้เลย บางทีคันยังไม่ทันจะยกมือรู้แล้ว อาตมาจะยกตัวอย่างเช่น คือต้องต้องเคยมีความรู้สึกตัวมาก่อนนะแต่ถ้าไม่มีไม่แน่ใจจะจะได้หรือเปล่าอย่างเวลาเราจะ ทุกข์เกิดขึ้นอย่างเงี้ย พอเราจะจะไปแก้ทุกข์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อเขามีทุกข์อยู่นะทุกข์ที่ไหนมันทุกข์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ ทุกข์หิวก็อย่างหนึ่งทุกข์กระหายก็อย่างหนึ่งเออเมื่อวานเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงโยมโยมโยมคนหนึ่งที่เขามาถามคุยกันตรงนู้นนะโยมโยมชุนะ เขาบอกว่า เขาจะดื่มน้ำ ถามเขาว่าทำไมต้องดื่มน้ำอ่ะ เขาบอกไม่รู้ว่าใจมันอยากดื่มอ่ะ โยมเคยเห็นว่าคอมันแห้งมันกระหายน้ำบ้างไหม เขาบอกเขาไม่เคยรู้อ่ะเออแปลกจริงดีเหมือนกัน ไม่เคยรู้ว่ากระหายมันอยู่ที่ไหนรู้แต่ว่าใจมันจะสั่งให้กินให้ดื่มน้ำ เอออย่างนี้ก็มีนะเนี่ยเขาปฏิบัติคล้ายๆโยมนี่แหละทำหนอแบบนี้มาก่อนไม่รู้จะมีอารมณ์ร่วมกันหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าหากว่าในหมวดธรรมชัญญะปัปพะเนี่ย เขาสามารถรู้ได้แล้วก็คนที่เคยมีความรู้สึกตัวแล้วเนี่ยหมวดสัมปชัญญะเนี่ย เขาจะคล่องตัว หรือบางทีไอ้หมวดอิริยาบถใหญ่เนี่ยเขาทำมาแบบมุ่งเพ่งจ้อง แบบทำกรรมฐานมามันถ้าเราพอไปใช้ อิริยาบถย่อยเขากลับสะดวกกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยที่ที่อาตมาใช้นำเสนอเนี่ยคือ มันสามารถใช้ได้ทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยอันนี้บอกให้รู้เฉยๆนะไม่ใช่บอกให้ไปหาไปทำอะไรนะ